วิชาแรกนะคะก็คือ Computer Programming ค่ะ เราก็จะเรียนเป็นพื้นฐานเลยสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ อาจารย์เขาก็จะสอนตั้งแต่เราแบบว่าไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นั่นเองค่ะ วิชาต่อมานะคะนั่นก็คือ Probability and Statistics หรือว่าความน่าจะเป็นและสถิตินั่นเองค่ะ เหมือนเราได้เรียน Prob บน Stat หรือว่า Stat บน Prob ก็คือเรียนจนเพื่อนแบบโหหลับไปฝันเลยนะคะ มาถึงวิชาสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือ Marketing นั่นเอง แต่จริงๆ ไม่ใช่วิชาสุดท้ายนะคะ เพราะว่ายังมีวิชาพวก Gen Ed อยู่ พวกกฎหมายอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกเราหรือว่าสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สอบถามเราผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆได้นะคะ เช่น Facebook TikTok นะคะ ก็คือพูดถึงวิชานี้กันต่อเลย คือมันดีมากๆตรงที่เราเนี่ยได้เรียนรู้ทฤษฎีจากเทอมหนึ่งก็คือวิชา Business หรือว่าธุรกิจมาแล้ว แล้วเราก็มาเน้นที่เทอมสองคือเรื่อง Marketing นะคะ สำนักงานบริการนักศึกษา หรือเด็กไอทีทุกคนเนี่ยจะเรียกว่าห้องฟ้านั่นเอง เป็นห้องที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาเราหรือว่าคอยช่วยเหลือเราเวลาที่เราเนี่ยมีปัญหา ถ้าสมมติมีปัญหาหรือต้องการสอบถามข้อมูลอะไรก็ไปถามที่ห้องนี้ได้เลย เขาจะตอบคำถามเราแล้วก็ดูแลเราอย่างใกล้ชิดเลย
ก็แค่ไปเข้ากิจกรรมที่แบบเออถ้าให้ดีอ่ะถ้าเอาแค่กิจกรรมอ่ะก็เอาถ้าเราเล็งคณะไหนที่ไหนอ่ะก็เข้าของคณะนั้นที่นั้นไว้ก่อนแบบ
ของก็จะเป็นรอบอ่าข้อสอบโควต้าทางคณะเนี่ยก็จะเอาข้อสอบมาให้เราทำก็ข้อสอบก็จะมันก็จะไม่ยากมากเขาจะถามพวกแบบคำถามพื้นฐานไอทีแล้วก็เป็นคำถามที่แบบเน้นตรรกะนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม
คณิตศาสตร์หนึ่งแล้วก็ อังกฤษแล้วก็ ที แก
อืมก็คือหลักๆก็สอบพวกแบบ ที แกต A level อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะทุกคนนี่ก็คือคร่าวๆของสาขา
อ่า
Data Science แล้วก็ทั้งสามสาขานะคะ
ก็ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ หรือว่าจะทักเข้ามาสอบถามในเพจ Facebook ของเราก็ได้นะคะ ชื่อ iiws ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลย
ใช่
ครับผมแล้วก็สำหรับส่วนสุดท้ายนะครับผมสำหรับแหล่งข้อมูลเว็บไซต์อะไรแบบนี้ ถ้าเกิดอ่าใครสนใจหรืออะไรสามารถดูได้ที่ description ของ YouTube ได้เลยครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันครั้งหน้าครับผมบ๊ายบาย